คณิตศาสตร์น่ารู้ กับครูเอ
การบวก ความหมาย การนำจำนวนสองจำนวนหรือมากกว่ามารวมกัน เครื่องหมายบวก ตัวอย่างเช่น เรามีส้มอยู่หนึ่งผล แล้วซื้อแอปเปิ้ลมาเพิ่มอีกหนึ่งผล จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่ง บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง มีตุ๊กตาหมีอยู่สองตัว คุณแม่ซื้อมาเพิ่มให้อีกหนึ่งตัว เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สอง บวก หนึ่ง เท่ากับ สาม เท่ากับเรามีตุ๊กตาหมีอยู่สามตัวนะคะ ต่อไป มีดินสออยู่สามแท่ง เพื่อนให้มาอีกหนึ่งแท่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า สาม บวก หนึ่ง เท่ากับ สี่ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ